สีน้ำเงินค่ะลูกค้า เป็นสีน้ำเงินกรมนะคะ รหัสที่ 5 ค่ะ รหัสที่ 5 นะคะ รหัสที่ 5 เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินกรมค่ะ ตัวดอกไม้นะคะจะมีการแต่งด้วยตัวเลื่อมนะคะ สีขาวๆคือเลื่อมนะคะ ติดเพื่อให้มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ไปงานเลี้ยงกลางคืนนะคะ ได้เลยนะคะ จะมีความแบบระยิบระยับนะคะ ในตัวเสื้อเพราะว่ามีการแต่งเลื่อมปักเลื่อมทั้งตัวเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานเสื้อลูกไม้เกรดพรีเมียมนี่ ให้ดูงานใกล้ๆนะคะน่าจะค้างให้ดูตัวลายนานนิดนึงเนาะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นสีน้ำเงินกรมนะคะ อันนี้คือน้ำเงิน อันนี้สีกรมนะคะ เป็นการใช้เฉดสี2เฉดสีค่ะ เข้ามาผสมกันทำให้ตัวเสื้อเนี่ยมีความสวยงามและก็โดดเด่นมากขึ้น รุ่นนี้จะบอกว่าสามารถพรางหุ่นได้ดีมากๆนะคะ สามารถพรางหุ่นได้ดีมากๆอ๋อไลฟ์แล้วจ้ะ ไปค่ะ